สวัสดีค่ะฟอร์ดน้ำตาลเป็นนี่คุณขายมีกล้ามค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมนะคะคันนี้บอกเลยว่าท็อปสุดของเราเลยนะคะ แล้วก็แต่งหล่อที่สุดแล้วก็คันแรกของโชว์รูมเลยนะคะ เป็นรุ่น Ranger w i t e c V6 ของเราค่ะ เครื่อง 3,000 นะคะ แรงม้าอยู่ที่ 250 ค่ะ แรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรเลยค่ะ พี่ๆบอกเลยว่าแต่งจัดเต็มมากๆเลยสำหรับราคาคันนี้นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,519,000 บาทค่ะ และที่สำคัญ wrap สติกเกอร์บอกเลยว่าเป็นสีที่แบบไม่เหมือนใครแน่นอนค่ะ เป็นสี blue นั่นเองนะคะ แบบนี้คันแรกของโชว์รูมแล้วก็คันแรกของประเทศเลยนะคะเดี๋ยวน้ำตาลพามาชมทีละจุดเลยน้ำตาลเสริมหล่ออะไรให้คันนี้บ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าค่ะ กระจังหน้าค่ะพี่ๆทรง Raptor ค่ะ แต่ทำสีเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ รับกับตัวไฟหรี่3ดวงเป็นแสงสีส้มแสง LED แบบนี้เลยนะคะพี่ๆแล้วก็ครอบไฟหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นสีดำเงาทั้งเฉดเลย บอกเลยว่าคันนี้คอนเซปต์ก็คือ wrap สีฟ้าสี blue แบบนี้นะคะ แล้วก็แต่งชุดแต่งด้วยสีดำเงาทั้งคันเลยนะคะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า Matrix LED อยู่แล้ว ไฟหน้าอัจฉริยะของเราอยู่แล้วนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ เล็กๆน้อยๆสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปของ Raptor นั่นเองค่ะ แต่ทำสีเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยค่ะพี่ๆโหลงตัวสุดๆเลยนะคะสำหรับเช่า w i t e c V6 ของเรานะคะ ส่วนด้านหน้านี่เลยค่ะไฮไลท์อยู่นี่เลยพี่ๆกันชนหน้าค่ะ เป็นกันชนหน้าเหล็ก HAMER ค่ะพี่ๆมาพร้อมไฟ double light แบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์ยังคงอยู่จุดเดิมใช้งานได้เหมือนเดิมทุกจุดค่ะห่วงลากทำเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็กันแคลงด้านหน้านะคะ เป็นสีดำแบบนี้เช่นเดียวกันเลยค่ะ และที่สำคัญที่มันแปลกใหม่มาแล้วหล่อแล้วเข้ากับเซ็ตตัวนี้มากๆเลยนะคะ ไฟ light bar ตัวนี้ค่ะนี่นะคะ สามารถปรับแสงนะคะโหได้เยอะมากพี่ๆปรับสีได้ตามใจชอบนะคะ แล้วปรับจากไหนเนาะก็เขาจะมีแอปพลิเคชันนะคะ พี่ๆโหลดได้เลย แล้วก็สามารถกดปรับได้เลยบอกเลยว่าลองเล่นมานะคะ มีสีเหลืองชมพูเขียวแดงปรับได้ตามใจชอบ หรือจะปรับแบบสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะ บอกเลยว่าเท่มากสำหรับพี่ๆแบบสายออกแคมป์นะคะ เหมาะที่สุดแล้วแหละ แล้วแสงสว่างมากๆ เป็นแสง LED และก็เป็นของ HAMER ด้วยค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมด้านข้างตัวรถนะคะ ด้านข้างตัวรถนี่ค่ะ คิ้วล้อค่ะวิกเตอร์ค่ะ สีดำเงาแบบนี้ใหญ่ๆโป่งๆแบบนี้ บอกเลยว่าคันนี้ล้อเนี่ยจะไม่ล้นออกจากซุ้มนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลพามาชมไฮไลท์ช่วงล่างค่ะ ช่วงล่างมาดูในส่วนของตัวยางกันก่อนค่ะ ตัวยางเนี่ยเป็นยางโทโยไทนะคะ ดอก RT นั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับวิ่งทุกสภาพถนนเลยค่ะ แล้วก็ออฟโรดเนี่ยได้สมรรถนะเลยค่ะพี่ๆซีรีส์ยางนะคะสำหรับคันนี้อยู่ที่ 305 55 ขอบ 20 นะคะพี่ๆรับกับแม็กขอบ 20 A Vampire แบบนี้ค่ะ สีดำเงานะคะ บอกเลยว่าออฟเซ็ตศูนย์ก็เลยส่งผลให้ไม่ล้นออกจากซุ้มค่ะ แล้วก็ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งสำหรับคันนี้นะคะ ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะคะ คันนี้ยกความสูงขึ้น 2 นิ้วค่ะ โดยที่เราลองก็หนุนหัวโช้คนะคะพี่ๆและนี่ค่ะ ปีกนกปรับองศานะคะ บอกเลยว่าปีกนกตัวนี้เป็นของ Profender นะ แต่มันไม่เหมือนที่เราเปลี่ยนกับรถทั่วไป สำหรับรุ่นRanger Wildtrak V6 เท่านั้นนะคะ เพราะว่าตัวยึดของเขาเนี่ย ตัวคอม้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนรุ่นอื่น รุ่นเนี้ยมันต้องเล็กลงกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นแต่งเองไม่ได้นะ ต้องแต่งกับช่างที่มีฝีมือนะคะ แล้วก็เซลล์ที่มีฝีมือบอกก่อนว่าต้องตรงรุ่นเท่านั้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนปีกนกเสร็จนะคะแล้วก็ต้องเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงด้วยนะคะ แล้วก็คันนี้จัดเต็มมากๆ เปลี่ยนตัวโช้คด้วยค่ะ เป็นโช้คของตัว PROFENDER ค่ะ 2.0 monotube ค่ะ ซับแทงแยกปรับได้ถึง 8 ระดับกันเลยทีเดียวค่ะ พี่ๆสามารถปรับความหนึบความแข็งได้เลย ตามการใช้งานของเรานะคะ มาชมด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างค่ะ กล้อง 360 องศามาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ บันไดข้างเอาของเดิมออกใส่บันไดข้าง Hamer Shadow ค่ะ รุ่นนี้ก็จะมีกันลื่นเนาะรุ่นใหม่ แล้วก็เวลาเราเปิดประตูเนี่ยก็จะมีไฟส่องสว่างนี่เดี๋ยวนะเปิดได้ดูนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างแบบนี้ด้วยนะคะ สวยงามไม่พอเน้นความปลอดภัยด้วย มีสัตว์มีอะไรอยู่ใต้ท้องรถปลอดภัยแน่นอนค่ะ ไหนๆก็เปิดแล้วเนาะ เดี๋ยวมาชมภายในรถค่ะ นี่รถเดิมเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่าเราแรปเป็นสีบลูแบบนี้ค่ะพี่ๆ ด้านในนะคะ มองไปก็จะเจอเบาะกันเลย เบาะเป็นสัญลักษณ์ของรุ่น Wildtrak อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางค่ะพี่ๆ มีตัวดันหลังแบบนี้ให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยเนี่ย พวงมาลัยไฟฟ้า 100% ค่ะ สามารถตัวนี้มีระบบ Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอกลางเนี่ย 12 นิ้วค่ะ ดึงลาย Google Map ขึ้นหน้าจอได้เลย แอร์แยกอิสระซ้ายขวาค่ะ ส่วนเกียร์ในเกียร์ e-shifter เกียร์ไฟฟ้า เกียร์อัจฉริยะของเราค่ะ เกียร์ 10 สปีดค่ะ คันนี้เนาะเกียร์ออโต้ แล้วก็โหมดการขับขี่เนี่ยสามารถปรับได้ถึง 6 โหมดเลยค่ะ เป็นระบบ 4 wheel นั่นเอง เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครบครันแล้ว แล้วก็มีระบบ 4A ขึ้นมาด้วยสำหรับ Wildtrak V6 ของเรานะคะ แล้วก็ราวหลังคาค่ะทำเป็นสีดำเงาเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆปกติก็จะเป็นสีบรอนซ์เนาะ roll bar ทำเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันเลยค่ะ ให้เข้ากับตัวราวหลังคา แล้วก็ติดตัว roller lid ไฟฟ้าค่ะของ Hamer แบบนี้เลย พี่ๆสามารถสั่งเปิดด้วยไฟฟ้าเลยนะคะ กันน้ำได้ถึง 98% เลยนะพี่ๆมีประโยชน์มากๆ แล้วก็เหมาะกับสายออกแคมป์มากๆ เหมาะกับรถออฟโรดแบบนี้ด้วยค่ะ ครอบฝาท้ายค่ะ 7 ตัวอักษรเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยทั้งเซตเลยค่ะ เว้าโลโก้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนกันชนท้าย Hamer ค่ะ Nova Series ค่ะ มาพร้อมห่วงลาก2ห่วงสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไฟส่องสว่างตรงกรอบป้ายก็มีมาให้ครบครันแล้วนะคะไฟถอย LED ฝั่งละ 6 ดวงนะคะ บอกเลยว่า รถก็สุด รุ่นท็อปสุด เครื่องก็แรงนะคะ แรงม้าแรงบิดเหลือๆแบบนี้ แต่งหล่อแบบนี้อีกนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจออกรถฟอร์ดโทรหาน้ำตาลได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 080 711 8244 เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์หาน้ำตาลได้เลยนะคะ น้ำตาลมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้าน แล้วก็ส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านด้วยค่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย พูดดีป่ะไปอยู่กับช่างมาเมื่อกี้ ไปอยู่กับช่าง